สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมกิจกรรมดีๆของการสวนพฤกษศาสตร์นะครับในการคืนกล้วยไม้สู่ถิ่น และกิจกรรมดีๆ แบบนี้จะสำเร็จไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมคืนกล้วยไม้ ในพื้นที่ของบ้านแม่สาน้อยตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับภายใต้โครงการสร้างป่า สร้างอนาคตชาวเชียงใหม่ บนวิถีพอเพียง เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะครับ มาถึงแล้วเราก็ลงทะเบียนกันก่อน รับหมายเลข แล้วก็ไปปลูกต้นไม้นำหมายเลขของเรานะครับ มัดตามต้นไม้ที่เราปลูกแต่ละต้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการติดตามการเจริญเติบโตของต้นไม้นั้นๆครับ หลังจากปลูกต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าสู่กิจกรรมคืนกล้วยไม้สู่ถิ่นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 1,400 เมตร จากระดับน้ำทะเลครับ ทางองค์การสวนพฤกษศาสตร์จึงต้องเลือกกล้วยไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในระบบนิเวศเหล่านี้ครับ และวันนี้เราเลยเลือกกล้วยไม้จำนวน 4 ชนิด 120 ต้นด้วยกัน ได้แก่ ฝามุ้ย เอื้องคำ มัจฉาชมพู และสแลงครับ เริ่มจากการให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้อย่างถูกวิธี เพื่อเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดในพื้นที่ธรรมชาติต่อไปครับ หลังจากที่เราได้รับความรู้จากนักวิชาการองค์การสวนพฤกษศาสตร์แล้วนะครับ เราก็จะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองครับ เริ่มจากการปลูกกล้วยไม้ในระดับสูงกันก่อน โดยใช้บันไดปีนขึ้นไป แล้วก็หากิ่งที่เหมาะสม พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับสำหรับบางต้นที่อยู่สูงกว่า เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญด้านรุกขกร ใช้ชุดรอกปีนต้นไม้ขึ้นไปดำเนินการเองเพื่อความปลอดภัยครับสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมท่านอื่น ก็สามารถคืนกล้วยไม้ในระดับต่ำได้เช่นกันครับ โดยจะมีนักวิชาการที่จะคอยให้คำแนะนำทุกขั้นตอนอย่างละเอียดครับ เพื่อให้กล้วยไม้ป่าเหล่านี้ได้คงอยู่ในพื้นที่ตามธรรมชาติในถิ่นกำเนิด ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีครับ หลังจากนี้ทางองค์การสวนพฤกษศาสตร์จะได้ติดตามการเจริญเติบโตของกล้วยไม้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถกระจายพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์ คงไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้ และชื่นชมความงดงามในป่าธรรมชาติอย่างยั่งยืนต่อไปครับ